มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับวันนี้ครับมีศึกฟุตบอลมาฝากพี่ๆสามคู่ครับคู่แรกครับเราจะไปกันที่เบิร์นลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลและต้องบอกได้เลยครับคู่นี้ครับน่าสนใจเป็นอย่างมากๆครับในฝั่งของเบิร์นลี่ครับผลงานนะฮะเคยเจอกันมากับในด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยล่าสุดโดนไปสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็สำหรับในค่ำคืนนี้คิดว่าเบิร์นลี่แผงหลังจะรับแนวรุกของลิเวอร์ไม่ไหวครับเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนกลางหรือแดนหน้าสามารถที่จะ control ได้ดีครับแล้วก็สามารถที่จะจบได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมองว่าสำหรับคู่นี้ยึดใจไปมองที่ลิเวอร์ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นครับวันนี้เบิร์นลี่งานหนักจริงๆต้องบอกว่าคู่เซนเตอร์แบ็กเหนื่อยแน่นอนครับเพราะว่าริมเส้นสองฝั่งของลิเวอร์มีความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นยึดใจไปที่ลิเวอร์นี่คือคู่ที่หนึ่งครับคู่ที่สองครับต้องบอกว่าไปดูในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ครับต้องบอกว่าเจอกันมาเนี่ยนะครับในวันที่หกเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบห้าคือเกมล่าสุดเป็นในทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสมอกับแมนยูไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับและต้องบอกว่าเจอกันเนี่ยนะฮะโคตรมันนะครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยอยู่ที่จังหวะละนะโดยส่วนตัวผมผมมองว่าคู่นี้ให้ไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผมเชื่อว่ามีอะไรดีฝ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพราะฉะนั้นครับถ้าจะยึดใจวันนี้มองแม้ว่าผมเองนะฮะเป็นแฟนในทางด้านของแมนยูก็ตามแต่ผมมองว่าคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาต้องไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่ที่สามครับเราจะไปกันที่ลาลิก้าสเปนสำหรับในทางด้านของบาร์เซโลนานะครับต้องเจอในด้านของบาเลเซียต้องบอกว่าบาร์เซโลนาไม่ต้องพูดถึงเลยผลงานณเวลานี้ต้องบอกว่าสุดๆครับกำลังฮอตเลยครับนะเพราะฉะนั้นครับต้องบอกว่าถ้าจะไปวันนี้บาเลเซียอาจจะตั้งรับแต่ไม่เหนียวแน่นพอก็อาจจะโดนบาร์เซโลนาคู่นี้ครับไม่ต้องลง detail เยอะเจาะลึกเยอะจัดไปบาร์เซโลนาครับสามคู่ที่พูดมาครับต้องบอกว่าเราเน้นครับเน้นให้ไปมองในทางฝั่งของลิเวอร์พูลจังหนับแน่นอนครับและต้องบอกได้เลยว่าไปกันให้เต็มกระบุงครับใครที่ยังไม่ได้ไปหาผมนะฮะต้องบอกว่าเปิดใจแล้วไปเจอกันนะครับก็ไปที่ แอท แซด ที เก้าห้า เสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้านขอให้พี่ๆทุกคนเชื่อใจและเปิดใจไปเจอกันครับรับรองสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้จอลลีไปก่อนขอให้พี่ๆโชคดีนะฮะต้องบอกได้เลยว่าสำหรับลิเวอร์คือยืนหนึ่งในดวงใจตามนั้นครับสวัสดีครับ